ใกล้เสร็จยังนี่
ได้แล้วครับผู้ใหญ่
เอารีบทำรีบทำ
ครับผมครับ
ต้นนี้ก็น่าจะต้นสุดท้ายมั้งนี่
โอ้สุดท้ายแล้วบอกผู้ใหญ่ ที่แล้วแล้วครับผู้ใหญ่
เอาขอบคุณมากขอบคุณมากเด้อ
ปิดฝาเลยเด้อ
ปิดเลยปิดเลย มาเอาค่าแรงค่าอะไร
ผู้ใหญ่
ว่าไงลูก
ไปดูเสาไฟต้นนั้นหน่อยครับ
ต้นไหน
แผงวงจรเราหายหมดเลยต้นนู้นนะครับ
ที่ติดล่าสุดนี่เหรอ
ครับที่ติดเมื่อคืนเลย
เพิ่งติดไปนะ
ครับเมื่อคืนเลย
ไปดิผู้ใหญ่ไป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 เก็บของเก็บของเก็บของไปไป
ตามมาเลยครับตามมาเลย
ตรงไหนตรงไหนตรงนู้นใช่ไหม
มา
ผมนำไปก่อนนะผู้ใหญ่
ต้นนี้นะครับ
นี่เหรอ
เพลงเหลือแต่กล่อง
ให้เรืออะไรให้เรือน้องผู้ใหญ่ ขโมยอะไรกันกันหนาว ไม่เป็นไร วันนี้เราติดตั้งมา3ต้นแล้ว คืนนี้เรามาซุ่มจับขโมยกัน ว่าใครมันจะมาขโมย
ผู้ใหญ่กัดฟันทำไมครับปวดฟันเหรอครับ
มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย ไปเราไป
เห็นแล้ว
ไปเตรียมตัวไว้ไป
มันจะมาจริงเหรอผู้ใหญ่
ต้องมาสิ
เดี๋ยวผมบันทึกวิดีโอไว้ดีกว่าผู้ใหญ่ เผื่อโจรมันมาเราจะได้จับมันได้ มันจะได้มีหลักฐานชัดเจนเนาะ
ก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ดับไฟก่อน
ถ้ามันไม่มาผู้ใหญ่
มันไม่มา เอางี้ เราตั้งนาฬิกาปลุกไว้ได้ไหม
ผมว่าผัดกันนอนไหมผู้ใหญ่
มันจะดีนะ มันต้องมาแหละผมว่ามันต้องมาเนี่ย
ผัดกันเข้าเวรเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยว
เอาอย่างนี้
งั้นผมขอนอนก่อน
นอนก่อนใช่ไหม เอาผู้ใหญ่10 นาที มึง10 นาที กู
ไม่เอางี้เดี๋ยวผู้ใหญ่นอนคนสุดท้ายตกลงกันเลย
ครับ
กูนอนก่อน
อ่ะได้เอา
ง่วงมานานแล้ว
เฮ้ย ตื่น
เอ้ยเช้าแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อะไรผู้ใหญ่
ถ่ายไว้ยังถ่ายไว้ยัง
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ดิ
มันมาแล้วผู้ใหญ่ ลงไปเลยไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ให้มันขโมยเสร็จก่อนมันถึงมีหลักฐานคามือไง โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
กี่คนผู้ใหญ่
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ผู้ใหญ่
มาแล้วนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยมันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้วไปเลย
ไปไปไปผู้ใหญ่
โทรมาอะไรตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยหยุดเลยเฮ้ยหยุดไป ภัยสังคมจริงๆ
เกือบไปแล้ว
จะเอาหมด ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผู้ใหญ่ อย่างน้อยผมก็ได้บันทึกวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างน้อยเราก็รู้ลักษณะ สันฐานของโจรว่ามันเป็นยังไง เราค่อยไปหาเบาะแสกัน
ก็ดีเหมือนกันนะ ที่ยังได้หลักฐานส่วนนี้ไป ตอนนี้ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเหมือนกัน
ได้ครับผู้ใหญ่
งั้นเอาขึ้นรถเลยนะ
เอามาหน่อยดิไอ้นิด
ไปดึกแล้ว
อะลูกอะ
ขอบคุณค่ะ ยายหูบอมันขึ้นน่ะผู้ใหญ่บ้านน่ะกับวัยรุ่นสองคนน่ะเพิ่นอดหลับอดนอนไปจับโจรลักเสาไฟฟ้าเอ้ยลักแผงโซล่าเซลล์อยู่เสาไฟฟ้าบ้านเฮานี่เด้
โอ้ยายก็บ่ฮู้ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นเว้ากันยายบ่ฮู้
เอ้ยเพิ่นอดหลับอดนอนเพิ่นเฮ็ดเพื่อลูกบ้านแฮงเด้
ยายก็บ่ฮู้
อันเอาคือเก่าเด้อยายเส้นเล็กน้ำตก
เอาเส้นเล็กน้ำตกบ่จ้าจ้าจ้า
จ้ะเอาคือเก่าเด้อเอาแซ่บๆเลยเด้อ
สวัสดีพี่น้องที่เคารพนะครับ
จ้า
นี่คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้ผมได้ ทราบมาว่าแผงโซลาร์เซลล์ในหมู่บ้านโดนขโมยไปหลายสิบจุดนะครับ ขนาดของหลวงนี่ก็ยังไม่เว้นกันเลย คนสมัยนี้ ตอนนี้เราก็ได้ทราบตัวคนร้ายแล้ว ว่าเป็นใครนะครับ ก็เลยอยากฝากให้พ่อพี่น้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากผู้ใหญ่บ้านขอบคุณครับ ขอบคุณนะที่มาช่วยผู้ใหญ่จับขโมยอ่ะ ถ้าไม่ได้สองคนนี่แย่นะนี่ ดีๆช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับชุมชนให้กับผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างที่ดีเด้อ โอ้บ้าตัวนี่ไหมพูดคนเดียวนี่ โอ้ย